สวัสดีค่ะ ช่องป้าเจี๊ยบพยากรณ์เจ็ดแปดเก้านะคะ อันนี้ป้าเจี๊ยบจะมาวันนี้นะคะ จะมาทำคลิป random นะคะ ใครในหัวข้อนะคะ ใครแอบชอบคุณอยู่ตอนนี้นะคะ แบบไม่เปิดเผยความรู้สึกนะคะ แอบชอบนะคะ ยังไม่ได้ดีลกัน ก็คือแอบรักแอบชอบเราว่างั้นเถอะนะคะ อ่ะ มาดูนะคะว่าใครแอบชอบคุณนะคะ อ่ะ เดี๋ยวป้าเจี๊ยบจะสับไพ่แล้วก็เลือกออกมาทั้งหมดสิบใบนะคะ หนึ่ง สอง นะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใครแอบมีใจให้คุณนะคะ มาดูเนาะ เด็กถือไม้นะคะ โอ้ เป็นคนธาตุไฟนะคะ อาจจะเป็นคนราศีเมษสิงห์ธนูได้นะคะ ค่อนข้างที่จะอายุน้อยกว่าคุณนะ เนี่ย อ่า ค่อนข้างที่จะมีความแตกต่างทางด้านอายุนะคะ อยากอยู่ใกล้ๆคุณแล้วค่อนข้างมีความสุขนะ แล้วก็เขามองว่าเวลาอยู่ใกล้คุณเนี่ย พลังงานเขาดีนะคะ แล้วก็ค่อนข้างมีความสุข แต่เหมือนว่าสิ่งที่เขาคาดหวังหรือ เอ่อ ในสิ่งที่เขาหมายปองหรือคาดหวังเกี่ยวกับตัวเราอ่ะ มันยังไม่เป็นไปตามที่เขาคิดหรือคาดหวังอยู่นะคะ เนี่ยเขาอยากมอบสิ่งดีๆ เรื่องดีๆ หรือมอบหัวใจให้เรานะคะ เนี่ย อืม อยากไปต่อนะคะ อยากไปต่อเวลาเขาอยู่กับเราแล้วค่อนข้างมีความสุขนะ อยากมอบความรัก ความรู้สึกดีให้กับคุณนะคะ เนี่ย แต่ว่าเหมือนเราวางตัวเดียวเรานิ่งเราเฉย เราเก็บความรู้สึกไหมคะ เหมือนเขามองว่าคุณไม่ได้เปิดใจ แล้วก็ที่สำคัญค่อนข้างแตกต่างกันเรื่องอายุด้วยนะ Hermit นี่น่าจะห่างกันตั้งแต่ห้า ห้าปีถึงสิบปีขึ้นไปนะคะ แล้วก็ดูคุณวางตัวนิ่งนะคะ แล้วก็ไม่ action ใดๆเลย เขาไม่กล้าเข้าหาเรานะคะ ประเด็นเนาะ แล้วก็ที่สำคัญจะค่อนข้างที่จะแตกต่างกันทางด้านอายุด้วย แล้วก็มีอะไรอีก ก็คือเหมือนเขาแอบรักแอบชอบเราอะนะคะ ได้แต่แอบส่องแอบมองนะคะ มีการแอบส่องแอบมองเราทางโซเชียลด้วยนะ ไม่กล้าเปิดเผยความในใจนะ เพราะอาจจะมีหลายๆประเด็นคือหนึ่ง คุณวางตัวดี สอง อายุอานามแตกต่างกันทางด้านอายุอานาม แล้วก็ตำแหน่งหน้าที่การงานด้วยนะคะ ค่อนข้างแตกต่างกันนะ แล้วก็ เอ่อ คุณก็เหมือนไม่รู้ว่าเขาแอบชอบหรือเปล่าคะ ดูคุณนิ่งๆเงียบๆ วางตัวดีนะ คนนี้เข้าถึงเหมือนเขาว่าเข้าถึงคุณยากนะคะ ประเด็นก็คือมีคนเนี่ยที่แอบชอบคุณนะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะ เป็นคนธาตุไฟนะ แล้วก็ ค่อนข้างเป็นคนธาตุไฟธาตุดินได้นะคะธาตุไฟธาตุดินนะคะพฤษภราศีพฤษภกันมังกรนะคะที่สำคัญอายุน้อยกว่าคุณน่ะนะคะอยากมามอบความรักให้อะรักต่างวัยนะคะอันนี้คนที่แอบรักแอบชอบคุณนี่ค่อนข้างที่จะเป็น เขาเรียกอะไรนะคะอายุน้อยกว่าคุณนะคะแน่นอนมีโอกาสเป็นคนธาตุไฟและธาตุดินธาตุไฟก็จะมีราศีเมษสิงห์ธนูนะคะแล้วก็ คนธาตุดินก็คือราศีพฤษภกันมังกรนะอาจจะเป็นคนธาตุเอ่อ อาจจะเป็นคนที่เกิดวันจันทร์วันพฤหัสหรือเกิดวันอาทิตย์หรือวันเสาร์ได้นะคะเนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่ในราศีและวันดังต่อไปนี้นะคะที่สำคัญอายุน้อยกว่าคุณนะคะคนที่แอบรักแอบชอบแอบมีใจให้คุณแต่ไม่กล้าเข้าหาคุณนะคะ